สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปให้รับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุกันออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเรื่องของการวางแผนที่จะเสริมตำแหน่งศูนย์หน้ารายใหม่ในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับโดยที่ปัญหาการจบสกอร์ของแมนยูเนี่ยยังคงมีปัญหาแบบต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีการคว้าตัวราสมุสฮอยลุนมาแล้วก็ตามนะครับโดยที่ตัวเลือกเนี่ยก็มีในรายของอีวานโทนี่ของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็รายที่2เนี่ยเป็นในรายของเมดิตาเรมี่ของทาง FC ปอร์โตนะครับที่เคยเป็นเป้าหมายของแมนยูมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยก็เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนรายนี้น่าจะยากหน่อยนะครับในช่วงมกราคมนะเพราะว่านาโปลีเนี่ยไม่ต้องการขายและถ้าเกิดจะขายก็ต้องมาในมูลค่าเม็ดเงินที่สูงมากๆเช่นเดียวกันส่วนคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวคนดังจากฝั่งของเยอรมันมีการปฏิเสธรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะมีการแลกตัวในรายของเจมี่ไบโนกิตเต้นกับทางเจดอนซานโชปีกเจ้าปัญหาของแมนยูนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วก็มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับที่จะมีการสลับดีลกันนะฮะ confirm ตามนี้ครับซึ่งการย้ายของเจดอนซานโชเนี่ยน่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวโดยตรงมากกว่าที่นักเตะเนี่ยจะย้ายไปดอร์ทมุนด์กลับไปดอร์ทมุนด์นั่นเองนะฮะขณะที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอันเดรกองกลางอนาคตไกลชาวบราซิลได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีการเปิดเผยกันออกมาล่าสุดนี้นะฮะซึ่งตอนนี้คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องมีการเร่งเครื่องกันหน่อยนะครับในการคว้าตัวกองกลางรายนี้เข้าไปร่วมทีมให้ได้นะครับตอนนี้กระแสแรงเป็นอย่างมากขณะที่ในรายของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลไม่พักเหมือนกันนะครับตามรายงานล่าสุดจากเลกีฟครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีความหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์จากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้โดยมีการระบุออกมานะครับว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเคยมีการหรือณปัจจุบันก็ยังมีการติดต่อกับแคมป์ของทางฝั่งเอ็มบัปเป้แบบต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่การย้ายทีมล้มเหลวไปในช่วงปี 2017 นั่นเองซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นในช่วงที่เอ็มบัปเป้จะย้ายจากโมนาโกมาเปเชนะครับแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปได้มีการพูดคุยกับเอ็มบัปเป้แล้วก่อนที่นักเตะเนี่ยจะได้มีการเลือกย้ายไปเปเชมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับทางเอ็มบัปเป้ได้นะครับวันใดสักวันหนึ่งตั้งแต่การเจรจาครั้งนั้นโดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้แบบต่อเนื่องตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ณปัจจุบันเป็นต้นมานะครับเดกิฟยังมีการกล่าวเสริมอีกนะครับว่ามันคงที่จะเป็นดีลเซอร์ไพรส์ที่ เราเนี่ยจะได้เห็นเอ็มบัปเป้อยู่ที่แอนฟิลด์ในช่วงฤดูกาลหน้า แต่ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ บางทีเส้นทางของเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ในอังกฤษก็ได้ อาจจะเป็นลีกสเปนก็ได้ที่เรอัลมาดริดเนี่ยก็ให้ความสนใจ หรืออาจจะเป็นลีกซาอุก็ได้เหมือนกัน ขณะที่ฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตามรายงานล่าสุดนี้นะครับมีการระบุออกมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจคว้าตัวฮาคานคาฮานกรูนะครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของอินเตอร์มิลานมาเพิ่มเติมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับสำหรับนักเตะรายนี้ก็เป็นห้องเครื่องชั้นดีนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการออกบอลเติมขึ้นมาทำประตูก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ลูกนิ่งเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับที่ทางอันเก้เนี่ยต้องการนะครับส่วนในเรื่องของสโมสรอาร์เซนอลกันบ้างครับตามรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนมีการระบุว่าอาร์เซนอลตอนนี้สถานการณ์ได้เปรียบมากกว่าบาร์เซโลนาครับในการคว้าตัวอาร์เธอร์เฟเมแลนนะครับ wonderkid วัย 18 ปีของ Royal Antwerp นะครับและก็มีการเตรียมวางแผนดำเนินการในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านปอนด์ได้นะครับว่ากันว่าอาร์เซนอลใกล้ที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาครอบครองแล้วนะครับซึ่งในขั้นตอนการพูดคุยกันเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระดับสูงด้วยนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวในลำดับต่อไป ซึ่งคาดกันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังไม่ล้มเลิกความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้นะยังสนใจแบบต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขามีการยกระดับที่ร้อนแรงมากกว่า ส่วนบาร์ซ่าเขามองว่านักเตะรายนี้มีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกับเซร์คิโอ บูสเกตครับทำให้บาร์ซ่าเขาก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วยนะครับส่วนอนาคตของริสเจมส์นะครับตามรายงานล่าสุดออกมานะครับมีการระบุว่าทั้งโปเชติโน่นะครับแล้วก็ท็อดโบลี่รวมไปถึงบอร์ดบริหารของทางเชลซีมีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าริสเจมส์คือนักเตะคนสำคัญของทีมนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่มีความสนใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ให้กับเรอัลมาดริดทีมดังจากลีกสเปนที่พร้อมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการคว้าตัวนะครับซึ่งโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าทางริสเจมส์เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์สำคัญในการสร้างทีมของปอเชติโน่นะครับถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดเตรียมที่จะกลับมาล่าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดรอบหน้านั่นเองนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ